อ๋อไอพวกเทพจีนตอนนี้ฉันเจอกับใครวะเนี่ยฉันคิดว่าไอตัวนี้น่าจะเก่งกระบี่นะ
เฮ้ใช่แล้วฉันน่ะเก่งกระบี่มากเตรียมตัวตายซะกระบี่วายุปิดวิญญาณของฉันจะจัดการแก
โอ้ก็เข้ามาดินะครับนะโอ้ โอ้แกตายได้ซะเออด้วยพลังเทพจากฝั่งยุโรปฝั่งกรีกอะไรก็ช่างเอาล่ะฉันจะจัดการแกโอ้อะไรวะเนี่ย
เออพลังกระบี่วายุ
โย่ กระบี่วายุอะไรวะเอาละโอ้โหกระบี่พันเล่มโอ้โห skill มึงเยอะจริงๆเลยนะเนี่ยเอาละตาฉันบ้างอ๋อนี่แน่เป็นไงล่ะโอ้
โอ้นี่คือกระบี่ปิดวิญญาณเอาวิญญาณแกออกมาโอ้โห
แม่งโอ้ยโอ้ ฉันเห็นวิญญาณตัวเองโอ้โหหลุดออกจากร่างนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
ส
วัสดีครับสุชินโปก็กลับมาดูเกมแทนสกิลประตูเดิมชอบเรียกกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นตัวละครอัปเดตใหม่นะครับซึ่งเป็นเผ่าจากประเทศจีนนะครับนะเออซึ่งก็บอกเลยว่าเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวละครที่ถนัดกระบี่นะฮะเออเป็นกระบี่วายุเหนือนะครับโอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะฮะซึ่งโหดมากดูดิมีสัญลักษณ์หยินหยางด้วยนะครับนะในกระบี่ของเขานะครับเออซึ่งตะกี้นะครับจะได้เห็นว่ามันมี skill ปิดวิญญาณนะครับเอาวิญญาณออกมาด้วยนะครับนะจากร่างของศัตรูหลังจากฆ่าเสร็จนะครับโคตรเจ๋งอ่ะแล้วต่อมาอ่ะผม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 ขอลองลองอีกสักหน่อยนะครับลองเอาช้างช้างบอกช้าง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 เห็นช้างหรือเปล่าช้างกำลังจะข้ามสะพานเออจมูกยาวๆโอ้อะไรวะนะโอ้ลมโอ้โหเอาเลยเว้ยช้างบอกโอ้โหโอ้กระบี่พันเล่มโอ้โหนะครับนะแม่งมี skill กระบี่พันเล่มแบบว่าลุมเสียบด้วยนะครับนะเอาเลยเว้ยช้างจะสู้หรือเปล่านะครับเออเออโอ้โหช้างบอกลุมมันเร็วแล้วมีกันต้องห้าตัวโอ้โอ้โอ้ทำไมฉันเห็นร่างตัวเองนะครับนะแปลว่านายโอ้โหโดนกระชากวิญญาณออกมาแล้วดิกระบี่นะครับนะโคตรโหดนี่นี่ตัวไหนตายนะครับนะวิญญาณจะหลุดออกจากร่างนะครับตอนนี้นะครับนะไอตัววิญญาณที่หลุดหลุดออกจากร่างคือตอนนี้ก็กลายมาเป็นพวกมันแล้วนะครับนะหมายความว่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเออสรุปมันคือวิญญาณของไอตัวนั่นหรือว่ามันสร้างร่างโคลนออกมานะครับนะไอกระบี่นี่นะฮะยังไงนะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ตอนนี้มันมันเรียกช้างอีกตัวมาสู้แล้วอะนะครับนะงงเลยอ้าวอีกระบี่จมนะฮะเอ้าอะไรวะ อ่าซึ่งทั้งที่จริงนะครับเผ่านี้เป็นเผ่าใหม่นะครับนะซึ่งก็มันเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับนะที่จริงมานานแล้วแหละนะครับนี่เป็นเผ่านี้นะครับนะจงกัวอะไรเนี่ยนะครับนะซึ่งมันยังมีตัวอีกปลดล็อกอยู่อีกต้องมากมายนะครับนะแล้วดูทรงว่าจะมีไซอิ๋วด้วยครับหรือว่ามังกี้คิงนะครับมาซึ่งหงอคงนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะผมว่าน่าจะใช่นะแต่เราจะต้องหาตัวละครทุกอย่างให้ครบก่อนนะครับนะเออเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ในด่าน simulation นะครับนะด่านแรกเลยนะครับจะมีเอ่ออาวุธสักอย่างตกอยู่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยด่าน simulation วู้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโห map เปลี่ยนไปเว้ยแล้วทำไมมันไม่บอกผมแต่แรกวะนะครับนะนี่ไงอาวุธนะครับนะอาวุธของใครตัวอะไรวะเนี่ยนะครับเป็นดาบนะครับนะโอ้โห โอ้โห mod ประเทศจีนแม่งของจริงนะครับนะเอาละปลดมาปุ๊บนี่ได้ตัวอะไรไม่รู้ซานอะไรไม่รู้นะครับนะแปลได้แค่นี้ซานเฉิงเอออู อูจิวอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับนะคืออะไรไม่รู้นะครับเออผมเคยเรียนภาษาจีนอยู่แต่จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับนะเออซึ่งไอ้ตัวนี้ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับถือใบพัดด้วยนะฮะเออโหแต่ผมตื่นเต้นกับ map ว่ะนะครับนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปสำรวจ map นะฮะ ตื่นเต้นกับ map อยู่ครับโอเคต่อมาอันนี้คืออีหยังนะครับนะเป็นเหมือนไอ้ที่ใส่หัวเป็นหมวกของสมัยจีนหรือเปล่าใช่ไหมนี่นะครับนะมันคืออะไรไม่รู้นะครับนะแปลไม่ออกแต่ที่รู้ตัวนี้น่าจะถือธนูสู้นะเออน่าจะเจ๋งนะตัวนี้นะครับอ่ะเอาละต่อมาเรามาสำรวจต่อนะครับโอ้โห โอ้โห มันเริ่มเลยนะครับแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกนะคาบุโตะเขาเรียกว่าอะไรนะตัวอะไรสักอย่างนะครับนะเออปีศาจของจีนใช่ไหมหรือเปล่านะครับดูดิหรือญี่ปุ่นอะไม่รู้จำไม่ได้นะครับมาอ้าวแต่ผมไปต่อไม่ได้แล้วนะครับนะตรงนี้มันติดแล้วนะครับเออโอ้โห โคตรเจ๋งอะนะครับอ่ะแล้วต่อมาลองด่านอื่นดูนะครับเผื่อด่านอื่นเป็นด้วยนะครับเป็นไหมดูดิปึ๊บโอ้ไม่เป็นว่ะ ต่อมาเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ในด่านสปุกกี้เอ่อสองนะครับนะเอออันนี้รู้สึกว่าเหมือนเราจะได้ปึ๊บนี่หูเอาเลยกระบองของซึงหงอคงหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับนะหูดูโคตรเจ๋งนะครับเป็นหมาป่านะครับนะเออเอาแหละมาฉันจะปลดล็อกแกเออจงปลดปล่อยแล้วไปอยู่กับข้าซะโอ้ตัวละคร secret ใหม่ปึ๊บนะครับโอ้โหเอาแล้วเว้ยเป็น กระบองนะครับนะเอออันนี้ไม่ใช่ซืนหงอคงแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่น่าจะเจ๋งนะตัวนี้อ่าเอาละครับแล้วต่อมานะครับมาถึงด่านญี่ปุ่นนะครับนะเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้แถวไหนสักที่หนึ่งนะครับนะของด่านญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็โอ้โหนี่ไงตั้งอยู่เบิ่มเติ้มเลยนะครับหุยอันนี้มันเหงาของกวนอูนี่ว่านะครับว่าหูยโคตรเท่นะครับนะโอ้แกจะปลดปล่อยฉันใช่ไหมไอ้คอยดีมากนะครับนะอ๋อจงปลดปล่อยข้าให้เป็นอิสระซะปึ๊บนี่กวนอูแน่ๆบอกเลยตัวนี้อ่ะแล้วต่อมา อ่ะแล้วต่อมาผมเห็นอีกข้างๆหนึ่งนะครับนะเป็นเหมือนกงจักรของเอออันใหญ่ๆนะครับไม่รู้เหมือนกันคืออย่างนะฮะโอเคเอาละปึ๊บนี่ นี่ตัวอะไรสักอย่างนะครับพุ่งหงชิ่งก่อนตุ๊กวนตะโก้นะครับนะเออไม่รู้เหมือนกันนะครับกูพูดอะไรไปนะครับอ่ะแล้วผมไปดูเพิ่มอีกนะครับมาเห็นมันบอกว่ามันมีมงกุฎของนี้ซึนหงอคงหรือว่ามังกี้คิงนะครับนะนี่เออเอาดิโอ้โหมงมงมงมาซื้อนี่โอ้โหเอาละเว้ยหงอคงนะครับนะนี่ถือกระบองหงอคงเป็นลวดลายของตัวเองเลยนะครับนะอ่ะแล้วต่อมาอีกด่านนะครับนั่นก็คือ Farmer สองนะครับนะเห็นบอกว่ามันไปอยู่ตรงที่สวนไร่เหรอนะครับนะนี่อยู่ตรงกลางเลยนะครับนะคืออีหยังนะครับเป็นเหมือนเอ่ อเงินเหรอเงินรูนะครับนะเงินที่มีรูนะครับของประเทศจีนใช่ปะนะครับแบบสมัยก่อนนี่นะครับนะมันคืออะไรอ่ะ นะครับมันชื่อว่าอะไรฮาวฮาวอะไรสักอย่างนะครับนะผมอ่านไม่ออกอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับเห็นบอกว่ามันอยู่ Ancient One นะครับนะเออด่านของสปาร์ตานะครับนะใช่หรือเปล่าเห็นบอกว่ามันอยู่ตรงซอกนี้นะครับนะไหนมันจริงหรือเปล่าวะนะครับนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหนวะไม่เห็นมีเลยนะครับนะอยู่ไหนอะนะครับอุ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับนะโอ้โห เป็นธนูท่านผู้ชมอุ้ยนะครับนะเอาละครับตัวล็อกตัวสุดท้ายฮ่อเจ้าได้ปลดปล่อยข้าอ่ะ มันเหมือนรูปที่กูเคยเห็นก่อนหน้านี้เลยนี่หว่าอ่ะ ยังไงวะนะครับนะโอเคตอนนี้ครบแล้วนะครับมาเอาละเรามาไล่ดูนะครับนะหนึ่งสองสามเฮ้ย เหมือนกันเลยสี่ห้าหกเฮ้ยเจ็ดแปด เก้าอ่ะตัวสุดท้ายนะครับนะโอ้โห มีทั้งหมดเก้าตัวนะครับโอ้ยโคตรเจ๋งเอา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 ใครใช้ skill อะไรวะนี่เฮ้ยนะครับนะเฮ้ยนะครับเกมยังไม่เริ่มแม่งก็ใช้ skill กันแล้วนะครับนะเฮ้ยตัวนี้เหนือการควบคุมของเทพเจ้าข่อยแล้ววะเนี่ยนะครับนะโหดูแต่ละตัวนะครับดูกวนอูดิโคตรเท่นะครับนะเออแล้วก็อันนี้คนถืออะไรสักอย่างถือทองของจีนเหรอนะครับนะแล้วก็ธนูนะครับที่เราเก็บได้ตะกี้แล้วก็ซึนหงอคงแต่เป็นเวอร์ชั่นหัวร้านนะครับ แล้วก็ไอที่เป็นหมวกจีนนะครับไม่รู้ทำอะไรได้นะครับแต่ละตัวเอาเอาละเราจะมาเริ่ม test กันเลยดีกว่า อ่ะเอาละเริ่มจากตัวแรกที่เราเก็บมาได้นะครับนั่นก็คือใบพัดนะครับนะแม่สาวใบพัดซึ่ง ไม่ไม่ใช่แม่สาวนะครับนะมีหนวดอย่างนี้บอกอู้แม่สาวตีอะไรล่ะเอาละเมื่อไหร่จะให้เริ่มเกมของฉันสักทีเนี่ยอ่ะเอาละจัดให้นะครับเฮียเออเอาเป็นอะไรดีนะครับท่านผู้ชมตัวแรกเอาเป็นเผ่าไวกิ้งละกันนี่เจอกับนักรบไวกิ้ง
โอ้พวกเราจะลุยมันพวกเราชอบกินเบียร์
นะครับนะเอาละเว้ยนะครับโอ้โหมาแล้วครับกองทัพของไวกิ้งเยอะมากฮ่าฮ่าฮ่าโหอะไรวะเนี่ยโหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันสร้างไหอะไรมา
โอ้พลังของฉันคือการสร้างไหยักษ์อวกาศ
ตูมโอ้โหแล้วก็นี่ใบพัดได้เหมือนไอตัวกระบี่เลยนะครับนะเออแต่ก็แค่ไม่มีกระบี่นะครับนะเออเออเอาละเว้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมโอ้โหดูมันสร้างไหยักษ์อันเบิ่มเทิมเลยนะครับนะเออเอาละเออใครชนะเลสนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเกิดการระท่านผู้ชมคอมกูระเบิดแล้ว อ่ะท่านผู้ชมโอเคกลับมาแล้วนะครับโอ้โหตะกี้แม่งทำเครื่องแบบค้างจนแบบโอ้โหจะต้องเปิดใหม่เลยนะครับนะซึ่งไอ้ mod ตรงนี้นะครับน่าจะมีปัญหานะครับนะเออในการใช้ skill สุดท้ายก็คือพลังไฟอ่ะนะครับนะไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วต่อมานะครับนั่นคือ
โอ้ข้าคือนักกระบองสุดเจ๋งแห่งหยกเขียวนะครับโอ้เอาล่ะฉันพร้อมฟาดทุกอย่าง
อ่าพร้อมฟาดทุกอย่างใช่ไหมไม่เว้นแม้แต่ลูกน้องตัวเองใช่ไหมเอาละ
มาเถอะครับโอ้ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับนะ
หัวหน้าจะฟาดเราว่าเราฟาดหัวหน้ากลับแม่มเลยนะครับ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเออเออเอาดิเอาดิ
พวกเราลุมฟาดหัวหน้าเร็ว
โอ้โหโอ้โหนี่นี่โอ้โหฉันผิวฉันผิวยิ่งกว่าใบหญ้าเฮ้อธรรมชาติของฉันอ่ะสร้างให้ฉันมาสุดยอดนะครับนะ
อุ้ยมันสร้างเออเป็นเส้นแบบว่าตาม กระบองมันเลยนะครับนะเป็นเส้นสีเขียวนะครับโคตรเจ๋ง
เฮ้อเอาละใครที่โดนเส้นนี้บอกเลยว่าเจ็บตัวแน่เอาละ
ย่าโอ้โห โอ้ยหัวหน้าแม่งตีเรานะครับนะ
โอ้เข้ามาเลยไอ้พวกโง่เอาละแกจะทรยศฉันใช่ไหมนี่แหละมาดิมาดิ
มาดินะครับนะโอ้โหโคตรเจ๋งอะนะครับนะใครผ่านตรงนี้เลื่อนรถป่ะนะครับอ๋อไม่ลดนะครับนะเออแต่มันเป็นเส้นใยเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับนะ
เฮ้อเอาละฉันผิวมากเอาละฉันพอฟาดทุกคนแล้ว
ว้าโอ้จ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 ้าโอ้ยลูกตีหัวหน้าแล้วเอออ่าเออเอออ่ะเอออ่ะเออเอา
โอ้มาเลยไอ้พวกโง่เออมาดิมาดิมาดิ
เออมันมี skill แค่นี้เหรอวะเนี่ยนะครับนะเออหัวหน้าเราก็กากอยู่ด้วยเออแต่ก็ตีไม่ตายสักทีนะครับโอ้โหโอ้โหลุมตีหัวหน้า
เออเอาดิหัวหน้าบอกเฮ้อโอ้โหเหลือฉันเหลือครึ่งแล้วนะฉันต่อให้เกือบประมาณสามสิบตัวแล้วนะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะครับเฮ้อสุดท้ายแกก็แพ้ฉันซะนะครับนะ
เรียบร้อยนะไอ้เส้นนี้ทำอะไรได้วะเนี่ยตกลง อ่าเอาละครับแล้วต่อมาตัวที่สี่นะครับนั่นก็คือหุยรูปปั้นอันนี้นี่ว่านักรบจีนนะครับนะที่ไปขุดได้จากสุสานนะครับแบบในหนังเรื่องมัมมี่สามอ่ะเคยดูไหมนะครับนะเออนั่นก็คือไอ้พวกนี้หมดเลยนะครับนะอ่าเอาล่ะผมจะลองสร้างกองทัพจีนนะครับโอ้กองทัพหุ่นรบจีนหูยโคตรเจ๋งนะครับนะเอาเจอกับเอ่ออะไรดีวะยุคกลางแล้วกันนะครับนะนี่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 เอาล่ะพวกเราจะลุยมันโอ้พวกเราชนะมันขาดแน่เอาละไอ้พวกหุ่นรบจีนมันจะแน่สักแค่ไหนเชียวเอาละพวกเราลุยมันยิงโอ้โหยิงไปแล้วตูมโอ้โหยิงใส่พวกตัวเองเต็มๆนะครับทหารตัวเองตายไปแล้วนะครับนะโอ้แต่ยิงไปแล้วนะครับนะธนูครั้งเดียวไม่ตายนะครับนะโอ้พวกเราจัดการมันย่าย่าโอ้โหมีกษัตริย์ถึงสามคนเลยนะครับนะเอาละเว้ยฟันมันฟันมันเออเออโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันทำอะไรได้วะนะโอ้โหนะครับนะเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไม่มันตายปะเนี่ยนะครับเฮ้ยมันมันล้มไปแล้วแล้วมันก็เฮ้ยมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนะครับนะเฮ้ยพวกมันไม่มีวันตายชิบหายแล้วนะครับนะยังไม่เห็นมันล้มสักตัวเลยอ่ะนะครับนะไหนลองดูดิเนี่ยไอเนี่ยเลื่อนรถอยู่ขี้ประติ๋วเองเดียวนะครับนะเอออ่ะดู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 ไอ้นี่ดูไอ้นี่ดูไอ้นี่อ่ะให้นี่โดนยิงนะนะครับอ่ะตัวไหนก็ได้อ่ะอ่ะดูนี่ดูนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันตายแล้วมันก็ฟื้นมาใหม่นะครับนะเฮ้ยจริง ๆด้วยนะครับนะพวกมันไม่มีวันตายนะผู้ชมนะครับดูดิดูดิเออดูดิโอ้โห นะครับโคตรเจ๋งอ่ะนะครับอ๋อพวกเราเป็นนักรบลูกบ้านจีนจากคำสาปที่ไม่มีวันตายโอ้โห เฮ้ยโคตรเจ๋งนะครับตัวละครตัวนี้ เออเอาล่ะไซตามะบอกไม่มีวันตายอย่างนั้นเหรอเจอหมัดลมฉันหน่อยเป็นไงเฮ้อไอ้พวกปีศาจโต้มอ้าวโอ้โหปิวตกกันเลยนะครับนะดูโอ้คือคือเลือดมันลดแล้วมันก็เกิดใหม่แล้วก็ออกเป็นแสงอย่างนี้นะครับนะแต่คราวนี้มันเกิดใหม่แบบ ตกเหวไปแล้วนะครับนะโอ้ในนี่บอก
ยังเหลือกูกูตัวเดียวเว้ยฉันไม่มีวันตายแอะ
นะครับนะดูดิดูดิเฮ้ย มันไม่มีวันตายท่านผู้ชม ดูดิมันตายหลายรอบแล้วนะตะกี้มันโดนหมัดรัวไซตามะไซตามะบอกเฮ้ยแกเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเออเฮ้อเออดีนะฉันต่อยหมัดลมพวกแกไปหมดแล้วนะครับนะโอ้เหลือแต่ไอหมอนี่ตัวเดียวนะครับนะไอหมอนี่บอก
อะไรวะมันเร็วจังเลยว่าไอหมอนี่ มันไฟกันนะเจ้ามันจะเดินชนกูทำไมวะเนี่ยเออแล้วทำไมเครื่องแหลกจังเลยวะเนี่ย
อ้าวโดนต่อยไปดีนะครับนะเกิดใหม่นะครับนะโอ้โหเออดูดูนี่นี่เกิดไปอีกแล้วนะครับนะแม่งโคตรโกงเลยอ่ะโอ้โหไซตามะยังเอาไม่อยู่เว้ยเฮ้ยไอตัวนี้แหละเหมาะจะเป็นมัมมี่อย่างแท้จริงนะครับตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่นะครับนะสงสัยคนสร้าง mod นะครับเขาอาจจะสร้างให้แบบเรามโนเป็นแบบว่ามันเป็นหินอิฐอะเนาะหินอิฐจากรูปปั้นนะครับนะก็แบบว่าเวลาหินอิฐมันพังมันก็ซ่อมตัวเองใหม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับนะเออน่าจะเป็นอย่างนั้นอะ เฮ้ออย่างนั้นต้องเจอฉันเอาละนะครับนะโอ้โหเจอกับบักคอยล่างแคสเกมนะครับนะเออมีพลังสุดโหดเอาแหละดูซิจะจัดการมันได้เอ้ยพลัง นิ้วโป้งสุดโหด โอ้โหเจอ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 นี่นี่เจอข่อยล่างแคสเกมเป็นไงเป็นไงสะทกสะเทือนไหมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
ไม่ตายสักตัว
เฮ้ย อันนี้อันนี้ขนาดใช้ลำแสงแล้วนะเนี่ยเฮ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวละครบ้าอะไรไม่ไม่ตายมาโอ้โหแม่งโคตรโกงเลยอะตัวอะไรก็ไม่ตายหรอวะเนี่ย อ่ะไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องอาวุธของเทพเจ้าคอยแล้วแหละนะครับนะ
แห้งก็อย่างเช่นเคยนะครับมาคลิปนี้มันยาวเกินไปผมเลยแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับก็รอดูคราวหน้านะครับว่าเทพเจ้าขอยจะสามารถจัดการพวกคุณขี้ผึ้งนักรบเออปีศาจได้หรือเปล่านะครับนะที่ไม่มีวันตายนะฮะเออแล้วก็เหลือตัวละครจีนอีกประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับนะก็ลองดูต่อในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับใน อี พี ที่สองนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แหละบ๊าย